เช้าๆ ที่ทุ่งนาของเราบรรยากาศก็ดีดี ทรงมีสีแดดอ่อนๆ พร้อมกับมีลมพัดวอยๆ ตามมา หมอกจับภูกะหลายพร้อมเด้มื้อนี้นะ บ่แม่นมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วบ่หือ ไปซะนะเฮาแต่งตนแต่งตัวไปหาเฮ็ดเวียกกันเถาะ แนมเบิ่งแล้วว่ามันแดดสิบ่ออก มันก็พัดออกตั๊วล่ะพี่น้อง บ่ได้การละ พากันโบกธนาคารจักหน่อยก่อน พอแต่พากันแต่งหน้าแล้วเท่านั้นล่ะ ดาวพระศุกร์บอกว่าเจ็บท้อง เข้าห้องน้ำอยู่สามสี่รอบ บ่มีฮอดแฮงสิเฮ็ดเวียก เอ้า คันซั่นก็พักผ่อนซะนะเฒ่า เดี๋ยวข่อยก็สินอนเป็นหมู่คือกัน ได้เวลาอู้ๆ อาๆ แล้วเด้อ และความนอนอยู่นี่ก็ว่าสิเอาเด็กชายมาใหม่มานอนเป็นหมู่ แล้วเบิ่งสภาพมันดูบาด มาใหม่ลูกนี่ปากป๋าเอง จะมาเอาตีนมาหยุมเฮาคือแท้บาด แล้วความตีนเพิ่นหั่นก็พาดมีกลิ่นแตงๆ ว่าแม่นคักๆ แล้วนี่ตีนกบขี้มาแม่นบ่ แล้วโลดเอามาหยุมปากเฮา เงือดหลาย คาแต่หยอกอ้ายมาใหม่ก็เลยย่างไปนำหาไอ้มั่งมี แต่ใดเพิ่นมาลี้นอนนำไอ้หานพี้ สภาพนี่หลายๆ คนก็สิคิดว่าไอ้หานนี่ติดเด็กชายมั่งมี แต่ความจริงแล้วมันแม่นเด็กชายมั่งมีพี้เด้อ เพิ่นละมักเสพหมา บ่ค่อยอวนอัวเฮาปานใดดอกพี่น้อง มากกะอวนอัวแต่หมานี่ล่ะ เพิ่นผู้นี้นั่งเล่นกับไอ้หานกับเด็กชายมั่งมีอยู่นี่ บ่ทันโดนเด็กหญิงมิมี่ก็ลุกขึ้นมาเล่นนำ สภาพนอนอิ่มบ่น่ะลูก ตาปือมาเชียว หลายคนก็สิถามหาว่าบักโม่ไปไส อยู่นี่จ้า ได้ประดับยศอีกแล้วเพิ่นหั่น ซึ่งสาเหตุจากการที่เพิ่นได้ประดับยศรอบนี้นั่น ครอบว่ามื้อวานนี้หั่น ข่อยพาเพิ่นไปแล่นเล่นอยู่นะ บ้านซีเมนต์เพิ่นไปลงป่าเขาหรือใดบุนั่นน่ะ แฮงตะหว่านปุ๋ยแล้วใหม่ๆ อยู่ บาดตอนเอาขึ้นรถมาเพิ่นก็นอนใหญ่ตีนว่าซั่น เท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย พวกข่อยก็พากันรู้เลยว่ามันแพ้ปุ๋ย แม่นเพิ่นคังคักหลายใหญ่จนว่าตีนบวมเบิด พวกข่อยก็เลยได้จับใส่บักอะโหล ทำความสะอาดตีนบ่ให้มันเลียตื่ม ห่วงเด้อพี่น้อง ข่อยจับทายาเรียบร้อยแล้ว อดดื้อไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะจ๊ะลูกชาย เอ้า บาดนอนตื่นขึ้นดาวพระศุกร์ก็รู้สึกว่าอยากสิไปใส่เบ็ด แต่อันดับแรกนั้นเฮาต้องพากันไปหาขี้กะเดือนมาไว้ถ้าเป็นเหยื่อซะก่อน นี่พี่น้อง ได้มาแล้วโตบักใหญ่ตั้งว่าสองโต เอาส่ำนี้ก็พอละเฮาหั่น เบิดเหยื่อสองโตนี้ก็เซา แต่งขี้กะเดือนใส่เบ็ดมาให้ข่อยเลยเด้อเฒ่า เดี๋ยวข่อยสิเป็นคนเอาไปใส่เอง ขี้กะเดือนโตหนึ่งนี่ก็ใส่เบ็ดได้หลายหลังอยู่เด้ล่ะพี่น้อง เว้าแล้วก็พากันไปสำรวจพื้นที่ที่ซุมข่อยสิพากันไปใส่เบ็ดซะก่อน ว่าแต่ซุมข่อยพากันได้ปักเบ็ดไว้ ปลาก็ละก็แล่นมาตอดดีดี แล้วก็แน่นอนจ้า เรียบร้อยมาแล้วหนึ่ง ปลาเข็งเหมือนเดิม อันที่ข่อยพากันงมๆ ซาวๆ แกะปลาอยู่นี่ก็บ่ต้องห่วงเด้อเบ็ดหั่นน่ะ ลูกๆ ข่อยพากันนั่งเฝ้าให้อยู่ ลูกสาวอย่าสู่เอาหน้าไปใกล้น้ำเลยเด้อ เดี๋ยวปลามันสิตื่นบ่กินเบ็ดปะป๊า แล้วบ่ทันโดนก็ได้มาอีกโตละเด้อบาดนี้นะ โอ้ มานมานมาน และหลังจากที่ปล่อยให้เด็กหญิงมี่เฝ้าเบ็ด ของแท้ขนาดเฝ้าคักจนว่าได้ฮอดปลาค่อ พากันงมๆ ซาวๆ ซิดเล่นซิดหัวอยู่นี่ ว่าแม่นสิบ่ได้ ก็พอได้ป่นอยู่ดี ได้ตั้งว่าหกเจ็ดโต เออ เอา พอดีละซั่น พอได้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นป่นแลง แดดร่มลมตกมา ก็ไปหาย่างเลาะเบิ่งผักเบิ่งหมี่เจ้าของก่อนเด้อบาดนี้นะ กล้วยน้ำว้าที่ซุมข่อยพากันตัดหวีออกไป เริ่มสิตึงสิใหญ่แน่แล้วเด้พี่น้อง ต้นกล้วยต้นอื่นๆ ก็เริ่มทยอยออกหวีออกหมากแล้วคือกัน ซุมข่อยหั่นก็สิบ่ทำการบ่มเด้ เอาไว้ให้น้องๆ นี่พากันสุกคาต้นไปเลย สิได้หวานๆ สุกกันไวๆ นะจ๊ะ ออกจากป่ากล้วยแล้วก็ไปหาย่างเลาะเบิ่งอย่างอื่นก่อนเด้อบาด ต้นบักแปบข่อยหลังจากที่เจอพายุฝนหลาย เป็นใบด่างใบแดงใสสิเพลี้ยมาลง มื้ออื่นนี่เดี๋ยวสิเอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดใส่จักหน่อยก่อน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่